เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Accord ครับขับดีวิ่งฉิวเลย บอดี้สวยครับ ไม่มีชนหนักเดิมๆบางๆ ยางดอกหนาๆใช้กันอีกยาวครับคันนี้ตัวสีอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ สีเดิมๆบางๆ มีตำหนิบ้างถ้าไม่ซีเรียสก็ไปขับใช้งานคุ้มๆ แต่โดยรวมแล้วก็ยังสวยครับยังโอเค เล่มชุดโอนครบภาษี 67 ขับใช้งานได้ปกติดีครับ เครื่องดี เกียร์ออโต้พวงมาลัย power ช่วงล่างก็ยังดี แน่นหนึบนิ่มนวล เครื่อง VTEC ครับ คันหน้าเดิมๆรูน็อตยังกลมครับ รอยพับรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบ ภายในสะอาดเกียร์ออโต้ มีเครื่องเล่นเสียงด้วยครับ มีแอมปีด้วย ราคาเพียง 27,800 บาทเท่านั้นครับ ราคามอไซค์ครับ กันแดดกันฝน ราคามอไซค์มือสองด้วย ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับกลางค่ำกลางคืนก็ปลอดภัยหายห่วง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้อยู่บางเลนนครปฐม เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ นัดดูรถนัดทดลองขับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ